Absolutely failing. Wake me up. We have got so much, so much to learn. Won't let
กับสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องวิชัยสร้อยสุวรรณนะครับผมประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะครับครับพี่น้องครับผม ก็พาทุกท่านนะครับมา ทุกท่านมาหาต่อนกนะครับ ยานแถวลำลูกกาคลอง 14 ครับผมนะครับ วันนี้ผมก็เอามา2ต่อนะครับผมก็คือเจ้าฟ้าคามกับเจ้ากำไรทองนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ FC เก่าและใหม่นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็มาลุ้นมาเชียร์กันนะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับอันนี้คือเจ้าฟ้าคามนะครับผมนะฮะ จะติดกล้องเจ้าฟ้าคามนะครับผม จะลองดูนะครับว่าเขาจะเล่นหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้เจ้ากำไรทองนะครับผมนะฮะ พเนียดชานเดี่ยวนะครับผม นะฮะ ยังไงก็มาลุ้นกันครับ ขอบพระคุณครับผม ครับนี่ก็จะเป็นสภาพหมายนะครับผมพี่น้องครับ ผมเคยมาทีหนึ่งแล้วครับผมนะฮะ ครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับผม เขายังไม่ได้ทำนานะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ป่าทุ่งนานะครับผม ย่านลำลูกกานะครับคลอง14นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมว่าจะไปใส่ตรงท้ายๆตรงนู้นนะครับผม พอดีมีน้อง2คนนะครับผมเขามาต่อนกกวักแถวนี้นะครับ มาเจอกันนะครับผมโดยบังเอิญโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ สงสัยเป็นคนพื้นที่แถวนี้แหละครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาต้นใส่ก่อนครับผมเดี๋ยวหาเดินดูครับพี่น้องอาจจะต้องเข้าไปตรงข้างในนะครับ ลองดูครับพี่น้องครับผม ยังไงก็ อย่าลืมนะครับผม หนึ่งปลายนิ้วของท่านมีความหมายนะครับผมสำหรับกำลังแรงใจนะครับขอบพระคุณครับผมพี่น้องครับ ครับพี่น้องก็ใส่เจ้ากำไรทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่ เจ้าฟ้าคามกันต่อเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในครับผมไปหาดูสิครับว่าจะมีต้นหรือเปล่าครับ โอเคครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับอันนี้ผมก็ใส่เจ้าฟ้าคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เกิดข้อผิดพลาดครับพี่น้อง พอดี กล้องบันทึกวิดีโอผม มันมีปัญหาครับมันไม่แมทกันครับผม เสียดายครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ในรถครับเดี๋ยว เอาไว้คอนสองแล้วกันครับเผื่อมีโอกาสเดี๋ยวผมจะให้ถ่าย ติดกล้องให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคครับผมพี่น้องครับ ก็ใส่ไม่ไกลกันครับผมนะครับ ห่างกันสักประมาณ100 เมตรได้ครับผม อ่ะมาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับ ก็มีนกป่าขันอยู่นะครับผม นะฮะตอนผมมาตอนนี้ก็ยังขันอยู่บ้างปะปายนะครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องเดี๋ยวเราไป รอลุ้นกันที่รถแล้วกันครับผมปากทางนู่นนะครับผม ไปพี่น้องไป ฟ้าคามเปิดก่อนเลยครับผม โอเคครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับผม ต้องกราบขออภัยจริงๆครับผมกล้องมีปัญหาครับผิดพลาดนิดหน่อยครับผม มาลุ้นกันครับ ฟ้าคามคารมดีจริงๆครับพี่น้อง ทั้งคู่ครับ ทั้งกำไรทองทั้งฟ้าคาม โอ้ย พวกจุดประทัดไล่นกครับ ฟ้าคามเรียกอยู่ครับ คันลมดีครับฟ้าคามนี่ สงสัยเห็นนกครับ หรือว่านกต่ออัดกันเองก็ไม่รู้ครับ <laughs> โยนแล้วครับฟ้าคาม พี่น้องครับ ถ่ายเป็นช็อตๆแล้วกันนะครับผม ได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้องกราบขออภัยจริงๆครับผม สงสัยจะได้ย้ายมั้งครับพี่น้อง นกป่าไปไหนหมดไม่รู้ครับ ไม่มีสักตัวเลย ตอนผมมามันยังขันอยู่เลย พอใส่นกเสร็จนกต่อขันหายเงียบ รอลุ้นอีกสักพักครับผม มีนกป่ามีเสียงตอบรับแล้วครับผม สงสัยจะอยู่ด้านนู้นนะครับผม นะฮะ ฝั่งตรงนู้นนะครับ ครับถ้าเราทะลุตรงนี้ไปตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะเป็น ทิวต้นกฐินนรงค์ครับ เป็นนกสองกุกนะครับ มีเสียงตอบรับมาแล้วครับ รอลุ้นอีกสักพักครับผม ไปพี่น้องย้ายดีกว่าครับ ไม่มีนกป่าเข้ามา ย่างกายเลยครับผม โอเคครับ รอลุ้นไม้ต่อไปครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ก็ย้ายมาหมายที่2มานะครับ เจ้าฟ้าคามใส่ตรงนี้ครับ สภาพหมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เข้ามาไม่รู้ที่ทางของใครครับผม ขี่รถเข้ามาดุมๆเลย ส่วนเจ้า กำไรทองใส่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเดินไปกันครับผม ไม่ได้ตั้งกล้อง กับพะเนียดนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า ฝนมาแล้วครับผม ฝนลงเม็ดปล่อยๆแล้วครับ ฝนตกนะครับผมพี่น้องก็คงจะได้ถ่ายเป็น ช็อตๆเอาแล้วกันนะครับผม มาลุ้นกันครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่รถกันครับผม โอเคครับ พี่น้องครับ เข้าแล้วครับปึ๊บ รวมต้นเจ้า ไปลุ้นกันครับ รวมต้นเจ้ากำไรทองแล้วครับผม มันมาขันอยู่ต้นนี้ครับ แล้วก็บินไปนู่น ต้นนู้นแล้วก็บินเข้าร่วมเลยครับผม ไม่รู้จะร่วมต้นหรือเปล่านะครับ เสียงกลางนะครับผม ถือว่ากลางไปใหญ่เลยนะครับ กำไรทองเรียกอยู่ครับ กำไรทองครับ